กลับเข้ามาที่ข่าวมีคมนะครับประเด็นร้อนที่สุดแล้วก็ต้องติดตามกันต่อเช้านี้ หลังจากเกิดความเคลื่อนไหวใหญ่ขึ้นมาเมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
คือเมื่อคืนนี้เหมือนกับเป็นภูเขาไฟระเบิดออกมา แล้ววันนี้ก็ต้องตามดูว่ามีสึนามิตามมาหรือเปล่าพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
บทความเปลวสีเงินเนี่ยวันนี้เขียนเรื่องนี้ มีภาพร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แล้วก็ถึงวันที่ต้องถึง ก่อนที่จะไปขมวดปมโดยคุณเปลวสีเงินเนี่ยนะฮะอุ่นเครื่องด้วยการ์ตูนการเมืองเช้านี้ก่อน
ค่ะการ์ตูนนะเริ่มจากคุณบัญชาคามินกูว่าแล้วนะพูดถึงสถานการณ์ทั้งโอมิครอนนะรวมไปถึงราคาหมูแพงค่ะก็เลยเป็นที่มาของการ์ตูนนี้นะคะ คนที่ พูดขึ้นมาเนี่ยบอกว่าสายพันธุ์โอมิครอนอย่างข้าไม่โหดพอล้มเองได้หรอกข้าว่าเองจะตายเพราะไอสัตว์นั้นมากกว่าสัตว์ที่ว่านี่คือหมูค่ะ <laughs> ไม่ได้หยาบคายนะแต่เป็นการเปรียบเทียบกันโอมิครอนเนี่ยชี้นิ้วไปเลยที่หมูที่ทำหน้าเกลี้ยวกล่อมอยู่ตอนนี้นะกัดใครล่ะกัดเหมือนลุงตู่ไหม
อ๋อ ฮะ ฮะ คือโอมิครอนเนี่ยล้มลุงตู่ไม่ได้หรอกใช่ไหมแต่ว่าหมูเนี่ยจะล้มรัฐบาลมันฝ่ายค้านเขาบอกไงเรื่องหมูนี่แหละจะล้มรัฐบาลแต่ดูแล้วตอนนี้เนี่ยไม่ใช่หมูนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
กรณีร้อยเอกธรรมนัสจะล้มรัฐบาลได้ไหมทีนี้ต้องไปเติมภาพผู้กองธรรมนัสเข้ามาด้วย
ค่ะมาเป็นเงาเนาะลางๆก่อนเนาะนะ
ใช่ไหม อันนี้การ์ตูน บัญชาคามินกูว่าแล้ว ASTV ผู้จัดการ
ใช่ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่แนวหน้าการ์ตูนค่ะคุณพจน์นะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาพยายามเพ่งมองดูป้ายที่เขียนคำว่าชนะเลือกตั้งแล้วก็คิดในใจนะเขาก็ ไอ้คำนี้มันอ่านว่าอีหยังวะนี่ <laughs> มันตัวใหญ่มากนะชนะเลือกตั้งเนี่ยนะแต่ว่าด้านล่างบอกว่ายังสะกดไม่เป็น <laughs> นี่คมคายมาก
อันนี้ ถอดแว่นก็แล้วนะ
ค่ะมองไม่ชัด
การ์ตูนพจน์แนวหน้าโอนี่แสบนะ
มองไม่ชัด ค่ะ ยังสะกดไม่เป็นคำนี้ชนะเลือกตั้ง
จริงๆต้องแก้กฎหมายเลือกตั้งด้วย
ยังไงคะ
นะว่า ให้มันเหมือนเวลาทำแฮชแท็กในโลกออนไลน์
ค่ะ
นะหนึ่งคนสามารถมีหลาย account ได้ ทีนี้มาที่ประเด็นร้อนฮะก่อนจะไปที่เปลวสีเงินเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเดี๋ยวเราประมวลนะฮะว่า จากข้อมูลเชิงลึกนะแล้วก็ตรวจสอบจากหลายแหล่งเนี่ยข้อสรุปเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างไม่เป็นทางการ ก่อนที่จะมีการออกหน้าฉากวันนี้ ออกหน้าฉากจะเป็นการแถลงข่าวทีนี้นะท่านผู้ชมที่ติดตามการเมืองก็รู้เราพูดกันตรงไปตรงมา ถ้าติดตาม TOPNEWS เนี่ยจะเห็นมาโดยตลอดว่ามีรอยร้าวมีรอยปริที่ยากจะประสาน
ค่ะ
มีความพยายามที่จะล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามทีตั้งแต่ช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าจำกันได้
ปีที่แล้วค่ะ
นะจนกระทั่งนายกออกมาพูด เรื่องการไปแอบอ้างเบื้องสูงจะเปลี่ยนตัวนายกอย่างนี้นะ
ค่ะ
เรื่องของการไม่เป็นสุภาพบุรุษที่ทำแบบนี้อยู่รัฐบาลพรรคเดียวกัน
ค่ะ
นะแล้วในที่สุด นะ เรื่องเงียบไปพักหนึ่งพลเอกประยุทธ์ปลดออกจากการเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
นะแล้วหลังจากนั้นก็มีประเด็นปัญหานี้มาโดยตลอดจนเลือกตั้งซ่อม นะก็มีปัญหาอย่างเช่นที่ชุมพรตอนแรกบอกว่าจะไม่ส่ง
ค่ะ
ในที่สุดก็ส่งนะแล้วในที่สุดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เกิดประเด็นนี้ขึ้นมาครับ เมื่อคืนที่ผ่านมามีการประชุม ที่ มูลนิธิบ้านป่ารอยต่อ นะเป็นการประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐและสส รวม 78 คน
ค่ะ
นะ คนที่เปิดเผยข้อมูลนี้คือคุณบุญสิงห์ วรรินรัตน์นายทะเบียนพรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยผลการประชุมว่าที่ประชุม มีมติขับสสจำนวน 21 คน รวมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาด้วย และเป็นเลขาธิการพรรคด้วย ขับออกจากการเป็น สมาชิกพรรค นะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเรียกมาพูดคุยที่มูลนิธินานกว่า 3 ชั่วโมง นะก่อนจะมีมตินี้ และมีรายงานข่าวว่า อันนี้เป็นรายงานข่าวนะทีนี้
ค่ะ
คุณนฤมลพินโยสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคไม่ได้ร่วมลงชื่อออกจากพรรคไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่ออกจากพรรคด้วยนะ นายเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์สสกำแพงเพชร ตอนแรกเนี่ยมีอยู่ในชื่อ เป็น
ค่ะ
22 แต่ถอนตัวออก นะไม่ ร่วมขบวนการนี้ด้วย
ค่ะ
นะที่จะถูกขับออกเนี่ยนะ มติขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคและสสในกลุ่ม รวม 21 คนออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ส่งผลให้ร้อยเอกธรรมนัสและพวกต้องหาพรรคการเมืองใหม่สังกัดภายใน 30 วันนะ ดูรายชื่อนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูกันว่าทำไมถึงต้องมีการขับแล้วมีการต่อรองอะไรอย่างไร
ค่ะ
รายชื่อสส 21 คนที่ถูกขับออกจากพรรคนะนี่มีใครบ้างฮะ
อันดับหนึ่งเลยค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะสสพะเยาค่ะอันดับ2นายวัฒนาช่างเหลาสสขอนแก่นอันดับ3นายธนัททวีเกื้อกูลกิจสสตาก4นายภาคภูมิบูลประมุขสสตากค่ะ5นายไผ่ลิกสสกำแพงเพชร6นายวัฒนาสิทธิวังสสลำปาง7นายเกษมสุภรานนท์สสนครราชสีมา8นายสมศักดิ์พันเกษมสสนครราชสีมาค่ะนายณัฐพลจรัสระพีพงศ์สสสุรินทร์10นายสมศักดิ์คุณเงินสสขอนแก่นนะคะ11นายจีระเดชศรีวิราชสสพะเยา12นายบุญสิงห์วรินทร์รักสสบัญชีรายชื่อ13นายพรชัยอินสุขสสพิจิตร นายเอกราชช่างเหลาสสบัญชีรายชื่อค่ะ นายปัญญาจีนาคำสสแม่ฮ่องสอนนะคะอันดับ16ค่ะนางจอมขวัญกลับบ้านเกาะสสสมุทรสาคร17นายสถิระเผือกประพันธ์สสชลบุรี18นายยุทธนาโพธสุทนสสบัญชีรายชื่อ19พลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงสสบัญชีรายชื่อค่ะ20นางทัศนาพรเกตเมธีการุณสสนครราชสีมาและ21นายธนสิทธิ์โคสุรัตน์สสอุบลราชธานีค่ะ นี่
อันนี้
21 คนค่ะ
21 คน รวมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยนะ
เป็น22ค่ะ
มีรวมด้วยเป็น21นั่นแหละ
อ๋อ21ใช่ใช่ค่ะ
นะ มีรายงานข่าวว่ากรรมการบริหารพรรคและสสเนี่ย78 เสียงลงมติขับออก
ค่ะ
โดยอ้างเหตุผลว่า ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีเหตุความร้ายแรงเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้พรรคเกิดความขัดแย้งเกิดความแตกแยกการบริหารงานไม่มีประสิทธิภาพผิดจรรยาบรรณมีวินัยร้ายผิดวินัยร้ายแรงอันนี้คือบรรดา
ค่ะ
ข้ออ้างที่นำมาสู่การขับออกนะ แล้วในรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือว่า มีการเปิดเผยว่า เงื่อนไขที่นำมาสู่การขับออกเนี่ยเพราะ ร้อยเอกธรรมนัสและกลุ่มสสต่อรอง ขอโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรี ที่ว่างเนี่ย2ตำแหน่งนะ
ค่ะ
ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ แล้วคาดว่าต้องการจะเป็นว่าการ ในข่าวบางสำนักระบุว่าขอต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์
ค่ะ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะที่คุณวราวุฒิศิลปอาชาเป็นอยู่ในวันนี้
ค่ะ
และเป็นกระทรวงที่มีผลงานนะฮะ ทีนี้เมื่อเกิดประเด็นนี้ขึ้นมา กรรมการบริหารพรรคคัดค้านไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสพูดขึ้นกลางที่ประชุมว่า งั้นผมก็ออก แต่จะเอาสสของผมไปด้วย ทำให้พลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคแจ้งต่อที่ประชุมว่า ยอมไปเถอะ ถ้าอยากออกก็ให้ออกจะได้สงบ พรรคจะได้เดินต่อ แล้วเรื่องนี้คุยกับพลเอกประยุทธ์แล้ว
ค่ะ
นะคำว่าคุยแล้วเนี่ย ไม่ได้หมายความว่า พลเอกประยุทธ์มาก้าวก่ายพรรค แต่ที่ต้องคุยก็เพราะว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับรัฐมนตรีไง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นในพรรคนี่จะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของพรรคแต่ถ้าเป็นเรื่องครม.เนี่ยเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์
นายกต้องรับทราบด้วย
นายกต้องรับทราบ
ค่ะ
นะอันนี้เป็นรายงานข่าวนะ
ค่ะ
แล้วมีรายงานข่าวด้วยว่า พรรคที่ร้อยเอกธรรมนัสจะไปอยู่เนี่ย คือพรรคเศรษฐกิจไทย แล้วก็จะมีพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาหรือว่าบิ๊กน้อย
ค่ะ
นะซึ่งถือได้ว่าเป็น ลูกพี่ของร้อยเอกธรรมนัส
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะไปเป็นหัวหน้าพรรค
พรรคเศรษฐกิจไทย
พรรคเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
พลเอกวิทย์จะเป็นหัวหน้าพรรค
ค่ะ
อันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ เป็นรายงานข่าวที่รอการแถลงยืนยันวันนี้เพราะมีนัดแถลงข่าวช่วงสาย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการยื่นว่าต้องปรับครม.เนี่ยต้องมีเก้าอี้รัฐมนตรีให้กับกลุ่มนี้
ค่ะ
นะอันนี้จริงหรือเปล่านะแล้วก็ประการถัดมาทำไมต้องขับออกทำไมถึงอยากให้ขับออก
ค่ะ
บางคนเนี่ยฟังแล้วรู้สึกงงว่าเฮ้ยทำไมพอไม่ได้เก้าอี้รัฐมนตรีแล้วบอกว่า ให้ขับออกนะ
จะแค่นี้หรือเปล่า
เหตุที่บอกว่าให้ขับออกมันจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายร้อยเอกธรรมนัสเองเพราะสามารถไปหาพรรคสังกัดใหม่ได้
อืม ค่ะ
กรณีจำคุณศรีนวลได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดลาออกเอง
ค่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนกรณีสสพลังประชารัฐที่ลาออกแล้วไปเปิดตัวกับพรรคสร้างอนาคตไทยอ่ะ
เมื่อวานนี้
คือต้องพ้นจากการเป็นสสไง
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมพ้นจากการเป็นสสเพราะว่าพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค
ค่ะ
นะแต่กรณีของร้อยเอกธรรมนัสและพวกเนี่ยถ้าเกิดว่าพรรคขับออกนะ ก็เท่ากับว่า สามารถหาพรรคสังกัดใหม่ได้ภายใน30วัน นะก็ไปสังกัดพรรคใหม่ จะเป็นพรรคไหนจะเป็นพรรคเศรษฐกิจไทยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าสังกัดเรียบร้อยก็ไม่พ้นจากการเป็นสส
อืม
ก็ยังทำหน้าที่ในฐานะสสได้อย่างสมบูรณ์ทุกประการ
ค่ะ
ทั้ง21คน เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าให้อยู่ไปเรื่อยแบบนี้โดยไม่ขับออกนะก็จะเกิดภาวะปั่นป่วนไง
อืม
นั่นเป็นที่มาที่ในรายงานข่าวระบุว่าพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคบอกว่า ยอมเถอะ ถ้าอยากออกก็ให้ออกไป
ค่ะ
นะจะได้สงบพรรคก็จะได้เดินต่อนะอันนี้คือที่มาที่ไป
ค่ะ
นะทีนี้สสทั้ง21คนที่ออกไปเนี่ย จะเห็นได้ว่า ชื่อแต่ละชื่อ ถ้าเราดูความสัมพันธ์เชื่อมโยงทีนี้นะ น่าสนใจว่าหลังจากนี้จะมีการปรับเก้าอี้ครม.หรือไม่
ค่ะ
ในทิศทางไหนทีนี้ นะดูจากชื่อสสแล้วเลยนะ
อืม
คือไม่มีชื่อสสที่เป็นรัฐมนตรีอยู่ปัจจุบันเนี่ยแน่นอนแล้ว
ค่ะ
นะ ใครเขาจะมาออกล่ะใช่ไหม
อืมจริง
แต่ทีนี้มันเห็นความสัมพันธ์นะ
ค่ะ
ต่อไปนี้เป็นความเห็นนะ
ค่ะ
มันเห็นความสัมพันธ์ว่ากลุ่มนี้นะแต่ละคนที่ออกมาเนี่ยรายชื่อทั้งหมดเนี่ยนะดูรวมๆไปนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าบางคนก็ใกล้ชิดสนิทกับรัฐมนตรีบางคน
ค่ะ
นะ แล้วจะมีการปรับครม.เลยไหมถ้าปรับเนี่ยเฉพาะ2เก้าอี้หรือปรับใหญ่ไปเลย
เออ
อันนี้จะเป็นประเด็นทีนี้ฮะ
ค่ะ
ก็ไหนๆเผยไพ่กันเกือบหมดแล้ว ถ้าเกิดจะปรับครม.ปรับเลยทีนี้ แล้วปรับคนที่ ไม่ได้ออกจากพรรคแต่มีความสัมพันธ์รู้ทั้งรู้ว่าเกี่ยวข้อง ก็ปรับไปเลยไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นโจทย์ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะต้องพิจารณา
อืม
จะปรับไหม2เก้าอี้ที่ว่างอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าปรับจะปรับแค่2หรือปรับอันอื่นไปด้วยเลยนะ เพราะว่าเสียงเนี่ยหลังจากนี้สุ่มเสี่ยง กลุ่มนี้ไปอยู่พรรคใหม่จะยังสนับสนุนรัฐบาลอยู่หรือเปล่า นะถ้าไม่สนับสนุนการต่อรองนี่ก็จะลำบากแล้ว นะ แล้วหลังจากนั้นการทำงานมันยากจะราบรื่นถ้า ท่านไม่ได้เสียงสสที่แน่นปึ๊กเนี่ยเสียงที่รัฐบาลจะต้องได้แน่นๆก็คือเสียงจากสังคม ต้องมีพลังของสังคมเข้ามาหนุน
ค่ะ
แล้วพลังสังคมจะเกิดได้ 1. ผลงาน
ค่ะ
2. การทำหลายๆอย่างที่ได้ใจประชาชน
ต้องกล้าตัดสินใจ
เด็ดขาดตัดสินใจเอาคนภาพลักษณ์ดีๆลงมือลงไม้ทำงานขับเคลื่อนอะไรที่มันเคยคาราคาซัง
ค่ะ
ที่มันเคยมีตอมีอะไรขวางไว้จัดการให้หมด
ค่ะ
แล้วกระแสแรงศรัทธาจะกลับมาแล้วนั่นน่ะจะเป็นหลังพิงผนังทองแดงกำแพงเหล็ก เห็นไหมถ้าไม่อย่างนั้นเสียงสสก็จะป่วน
อืม
ลุมเป็นจับลุมลุมลุมปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะแต่ถ้าเกิดว่ามีเสียงประชาชนคอยหนุนทีนี้
ต่อรองกันเรื่อย ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดมีอุบัติเหตุการเมือง ก็พอที่จะคาดหมายได้ว่า ประชาชนได้เห็นว่าท่านพยายามทำทุกอย่างเพื่อสังคมส่วนรวมอย่างแท้จริงไม่ยอมตอบสนองต่อการต่อรองทางการเมือง
ค่ะ
การกระทำนี่มันจะเสียงดังกว่าคำพูด อันนี้ต้องจับตาดูการเมืองการปรับครม.นะจะมีการเปลี่ยนตัวใครไหมเอาใครเข้ามายังไงไหมนะแต่ในขณะเดียวกัน 21 คนนี้ที่จะไปอยู่พรรคใหม่ นะจะไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยจริงหรือไม่ แล้วมีรายงานเพิ่มเติมก็คือว่า นายอภิชัยเตชะอุบล นะ จากประชาธิปัตย์เนี่ยมีชื่อเป็นเลขาธิการพรรค และยังมีพลตำรวจเอกพัชรวาท นะ น้อง นะของบิ๊กป้อม
ค่ะ
นะพลเรือเอกศิรสวัสดิ์วงสุวรรณน้อง ของพลเอกประวิตรเป็นที่ปรึกษาพรรคด้วย
อืม
พรรคใหม่นะฮะ
ค่ะ
ทิศทางการทำงานในสภาของพรรคใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงทีนี้นะจะยังหนุนรัฐบาลอยู่หรือไม่ ก็มีโอกาสหนุนเป็นเรื่องๆนะเพราะว่ายังมีสายสัมพันธ์อยู่ไง
ค่ะ
นะฮะ บิ๊กน้อยกับพลเอกประวิตรอย่างเงี้ย พี่น้องพลเอกประวิตรเนี่ยอยู่แล้วร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกประวิตรนะฮะ
มีความเป็นพี่น้อง ค่ะ
แต่การทำงานเนี่ยมันจะราบรื่นมันจะลงตัวดีขึ้นกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิม อันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้จริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ใครไปรู้นะแต่สิ่งสำคัญก็คือการเมืองไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ค่ะ
รายชื่อที่ออกมาเนี่ย รอ confirm วันนี้นะฮะว่าตรงตามนี้เป๊ะเป๊ะหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างในสถาบันทิศทางไทย 21 สส ที่ถูกขับออกจากพรรคเนี่ย ที่ทิศทางไทยลงนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ตรงกัน นะ
อืม
ตรงกันกับที่ TOPNEWS เนี่ยไปตรวจสอบมานะแต่ละรายชื่อเนี่ยตรงกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ข้อมูลเพิ่มเติม มีสื่อบางสำนักเนี่ย นะไปลงเพิ่มด้วยนะว่า โดยอ้างว่าเป็นคำพูดของบิ๊กป้อม
ค่ะ
ว่า ตู่เนี่ยเขาไม่สบายใจอย่างเงี้ยเห็นไหมมีการอ้างคำพูดแบบนี้ด้วยจริงไม่จริงเราไม่รู้นะ
อ๋อ ค่ะ
แต่จะเห็นได้ว่าบางสื่อเนี่ยพยายามที่จะดึงพลเอกประยุทธ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในพรรค อย่าง ยิ่งยวดเพื่อหวังผลในการเล่นงานพรรคพลังประชารัฐไง
ค่ะ
ว่าพลเอกประยุทธ์มาแทรกแซงการเมืองในพรรคไง
อืม
จริงหรือไม่จริงเนี่ยเราไม่ทราบ แต่เชื่อว่าถ้าจะเกี่ยวข้องนี่ก็เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลอย่างที่พลเอกประวิตรเนี่ยซึ่งเป็นรองนายกก็ต้องรายงานหัวหน้ารัฐบาลก็คือพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ว่าเนี่ยเขาขอร้องเรียกร้องเรื่องการปรับครม.นะได้หรือไม่ได้ยังไงถูกไหมฮะแต่ในพรรคพลังประชารัฐอยากให้ร้อยเอกธรรมนัสอยู่หรือไปเนี่ย
อืม ตำแหน่ง ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถเข้ามาก้าวก่ายแทรกแซง
ยุ่งไม่ได้
อย่างเป็นทางการไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะทีนี้เพิ่มเติม